คำเตือน นิยายเรื่องนี้เกิดขึ้นจากจินตนาการของผู้เขียน บางตอนของเรื่องอาจจะมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม แนะนำสำหรับผู้ฟังที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ตัวละคร สถานที่ เป็นเพียงการสมมุติขึ้นมาเท่านั้น เนื้อเรื่องมีการใช้คำหยาบ คำศัพท์วัยรุ่น หรือการพูดกำกวม ผู้เขียนไม่ได้มีเจตนาที่จะลบหลู่ ดูหมิ่น หรือทำให้อาชีพหรือบุคคลใดเสื่อมเสีย และไม่ได้ต้องการที่จะชี้นำ ชักจูง ในเรื่องค่านิยมทางเพศแต่อย่างใด ปลาวาฬเกยตุ้ย He isn't my friend.
บทที่2ตุ้ยนุ้ยเมื่อไหร่จะโต
ไอ้ตุ้ย เอาโทรศัพท์กูคืนมา
แรงสะกิดกับคำพูดซ้ำๆของไอ้ปลาวาฬสร้างความรำคาญใจผมไม่น้อย เพียงเพราะผมเก็บโทรศัพท์ของมันเอาไว้กับตัวตั้งแต่ตอนเลิกเรียนที่มันมั่นหน้ามาโชว์ความควายควายให้เพื่อนๆดู และผมก็คิดว่ามันคงยังไม่ได้อ่านข้อความด้านล่างต่อจากคำบอกรักหวานซึ้งตรึงใจของแฟนรุ่นน้องของมันแน่ๆไม่งั้นมันคงไม่ทำหน้า happy ได้เท่านี้หรอก ไอ้นี่เก็บความรู้สึกเป็นที่ไหน แดกข้าวแล้วค่อยเอา
เฮ้ยก็หมดแล้วเห็นไหมวะเนี่ย
กูไม่ได้หมายถึงมึงกูหมายถึงคนอื่นด้วย
ไอ้หายทำไมต้องรอคนอื่นกินหมดด้วยวะ มือถือก็ของกูไหมล่ะ
มันยังพยายามที่จะเอาโทรศัพท์ของมันคืนให้ได้ ด้วยการยื่นมือมาล้วงกระเป๋าของผม แต่บอกเลยว่าไอ้ปลาตัวเนี้ยมันโตแต่ตัวจริงๆเรี่ยวแรงไม่มีสักนิด เห็นจะเอาออกมาใช้ก็ตอนที่ออกศึกเคียงคู่กับไอ้วิวนั่นแหละจากนั้นก็เหมือนหนอนปวกเปียกกระดึบกระดึบไปทั่วห้องพร้อมกับหน้าเย็นๆรอก่อนเดี๋ยวคืนให้ นั่นไก่ทอดยังไม่หมดเลยไปแดกให้หมดก่อน
เออจริงด้วยกูกินหมดแล้วคืนด้วยนะเว้ยนะ
เออรู้แล้ว ตอบกลับไปอย่างไม่จริงใจนัก ถ้ามันมาขอคืนอีกก็คงหาเรื่องเลี่ยงใหม่เอา ผมยังไม่อยากให้มันเห็นข้อความในตอนนี้ มันจะเสียบรรยากาศกันหมด ไม่ได้เป็นห่วงมันนะรำคาญตอนมันแหกปากร้องไห้หนวกหู และที่สำคัญที่สุดลำบากกูต้องโอด้วยไงเนี่ย ผ่านไป10 นาที
เอามาโทรศัพท์กู
มาละมันมาอีกละ แทกกระดูกไก่จนหมดจานแล้วก็หันมาแบมือขอโทรศัพท์คืนอีกแล้วไอ้นี่มันจะลืมๆไปบ้างเลยไม่ได้หรือไงวะ หันไปถอนหายใจใส่มันหนึ่งทีก่อนจะพูดเบี่ยงประเด็นด้วยคำโง่ๆจะเอาไปทำอะไรวะนั่งคุยกับเพื่อนอยู่นะ
ไอ้ห่านี่มึงดูไอ้ปลายมันยังนั่งเล่นได้เลย
กูเห็นแล้วไม่ใช่แค่ไอ้ปลายไอ้โขงไอ้เฟกก็เล่นโทรศัพท์อยู่เหมือนกัน คงมีแค่ผมกับไอ้ปลาวาฬนี่แหละที่ไม่ได้เล่นโทรศัพท์ ที่ผมไม่เล่นไม่ใช่เพราะว่าเป็นคนดีอะไรนะแค่แบตหมดเอาไปฝากชาร์จเอาไว้ที่ห้องพี่เขื่อนแค่นั้นเอง ก็เรื่องของมัน
เอ้าแล้วทำไมมึงไม่เรื่องของกูบ้างวะ
ก็เรื่องของมึง
หาอะไรวะเนี่ย
เอาแล้วหาอะไรของมึงอีกล่ะ มันบอกให้ผมพูดว่าเรื่องของมันบ้างผมก็พูดให้แล้วทำไมมันต้องมาทำหน้าเหมือนควายงงด้วยวะเนี่ยมันดูเพี้ยนๆนะ
เอามาเถอะนะกูไหว้แล้วนะ
แล้วมันก็ยกมือไหว้ผมจริงๆคืนแล้วจะเอาไปทำอะไร
ถามแปลกก็เล่นสิวะ
เล่นอะไร
คุยกับเมียไงไอ้เหี้ย ถามเยอะชิบหายเลย
ไอ้คนบ้าที่อยู่ๆก็พูดเสียงดังโวยวายลุกขึ้นมาทำร้ายกันด้วยจุดอ่อนที่มีแค่มันคนเดียวที่ทำได้คือมันใช้มือจับที่หลังคอของผมซึ่งมันทำให้ผมรู้สึกขนลุกพองไปทั่วทั้งตัวรู้สึกกลัวจนขยับไม่ได้ เคยรุนแรงจนหายใจไม่ออกร้องไห้แหกปากก็เคยมาแล้ว ส่วนสาเหตุที่ผมเป็นแบบนี้ก็เพราะว่าไอ้ปลาวาฬชั่วมันเคยจับหนอนบุ้ง ย้ำนะว่าหนอนบุ้ง โดนแล้วคันขยเยอะมันจับมาวางบนหลังคอของผมแล้วหลอกว่าไม่มีอะไรแค่นิ้วมือเฉยๆแต่ไอ้เหี้ยเฮ้ยนิ้วหาอะไรขยับเดินหน้ายุกยิกยุกยิก แถมเริ่มคันจนอยากจะยกมือขึ้นไปหวังว่าจะดึงนิ้วมันออกยี่พูดแล้วขนลุกเนี่ย โอ้ยไอ้ปลาวาฬปล่อยปล่อย พยายามสะบัดตัวเพื่อให้มันเอามือออกไป ตอนนี้ขนลุกไปหมดทั้งตัวแล้วแต่มือก็ไม่กล้ายกขึ้นไปดึงมือของมันให้ออกจากหลังคอของตัวเองกลัวว่าจะจับไปแล้วก็เจอหนอนบุ้งอีก ความทรงจำมันชัดเจนเหมือนเดิมไม่ต่าง ไอ้ห่านี่ก็ได้ใจมือข้างที่ว่างของมันใช้ล้วงเอาโทรศัพท์ในกระเป๋าของผมไป ปากก็ยิ้มอย่างคนมีชัยชนะทั้งยังพูดด้วยเสียงกวนตีนสุดๆด้วยว่า
นิ่งๆ เดี๋ยวพี่วานหยิบเสร็จแล้วจะปล่อยนะหนู
หนูพ่อมึงสิไอ้เหี้ย ขอโทษที่กล่าวถึงลุงสมุทรนะครับ แม่งเอ้ยเร็วๆ
เรียบร้อย
ไอ้เหี้ย ถึงกับน้ำตาเล็ดออกมาเลยกูขนลุกจนไม่รู้จะลุกตรงไหนแล้วอ่ะ แม้กระทั่งขนลุกเอ้ยขนตรงนั้นก็ยังลุกแบบที่กูรู้สึกได้เลยอะคิดดู สักวันกูจะจับมึงไปทำปลาวาฬแดดเดียวไอ้ปลาที่ไม่ใช่ปลา เอ้ยมึง เรามัวแต่ด่ามันด้วยความหัวเสียเลยลืมไปว่าก่อนหน้านี้ตั้งใจจะไม่ให้มันรู้เรื่องข้อความที่แฟนมันไม่ดิต้องเรียกว่าแฟนเก่าสาวบุรีรัมย์แฟนเก่าที่ส่งข้อความมาบอกเลิกเพราะท้องแล้วจะไปแต่งงาน หัวเสียยังไม่ทันเสร็จก็ได้ยินเสียงควายออกลูกโหยหวนอยู่ข้างๆเล่นเอาไอ้พวกสังคมก้มหน้าเงยหน้ามองด้วยความตกใจไอ้ปลายนี่ถึงกับโทรศัพท์ร่วงจากมือเลย
ไอ้วาน มึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยแหกปากซะพวกกูตกใจหมดเลย ไอ้น้ำเอากินเข้าไปแค่หิวน้ำจะร้องไห้ทำไม
ไอ้ของที่โวยวายบ่นไอ้ปลาวาฬเสียงควายก่อนหน้านี้รีบหยิบน้ำให้อย่างรวดเร็ว ไม่ใช่ส่งให้ธรรมดาเท่านั้นมันเรียกจับกรอกปากเลยดีกว่าทำเอาคนร้องไห้สำลักน้ำร้องไห้ไปแคลกแคลก
ไอ้ เหี้ยโขง กูไม่ได้หิวกูไม่ได้หิวน้ำ โอ้ยไอ้ปลามึงจะร้องหรือจะพูดเรื่องสักอย่างสิพวกกูฟังไม่รู้เรื่องนะ
เออใช่มึงร้องให้เสร็จก่อนแล้วค่อยคุยกับพวกกู ไอ้โขงมันหลบอยู่ตรงพุ่มไม้ตรงนั้นน่ะ ไอ้เฟล็กพูดเสริมคำของไอ้โขงจบก็หันไปเล่นเกมกันต่อ ทิ้งให้คนที่โดนด่าทำหน้างงจะร้องไห้ต่อหรือพอที ส่วนผมที่นั่งมองมันอยู่ตอนนี้ก็ยังไม่แน่ใจนักว่าควรจะสงสารหรือว่าหัวเราะดี คิดถึงความมั่นหน้าของมันก่อนหน้านี้ก็อยากจะขำออกมาดังๆแต่พอหันมามองหน้ามันมองกันด้วยหน้าตาอุบาทที่เต็มไปด้วยคราบน้ำตา ก็มีนิดนึงในใจแหละว่า ได้เวลาแดกเหล้าแล้วพวกมึง ไม่จำเป็น
ไอ้ตุ้ย กอดกูหน่อย
กอดตีนกูก่อนไหมไอ้วาน
กอด ส่งตีนมา
แล้วมันก็ไหลตัวลงไปนั่งชันขาแล้วก็กอดขาของผมอยู่ใต้โต๊ะ ร้องไห้เสียงดังเหมือนควายออกลูกสไตล์มันไม่พอเท่านั้นนะปี๊ด โอ้ยไอ้เหี้ยสกปรก ไอ้ห่ากอดเฉยๆกูก็รู้สึกเหี้ยแล้วแต่นี่มึงเล่นเช็ดขี้มูกใส่ขากางเกงเพิ่มความขยะแขยงให้กูอีก พยายามจะสะบัดขาให้ไอ้ปลาหรือไอ้ตอนเนี่ยมันอาจจะกลายเป็นไอ้ปลิงไปแล้ว ออกจากขาของตัวเองแต่ทำยังไงมันก็ไม่หลุดไอ้ห่านี่มันกอดหนึบจริงๆ
ตุ้ย ตุ้ยนุ้ยปลาวาฬโดนทิ้งแล้ว
เออกูรู้แล้วไอ้สัตว์ โดนทิ้งแล้วจำเป็นต้องมาเรียกชื่อกูเต็มๆไหมเนี่ย
ตุ้ย กูเจ็บ
กูก็เจ็บเหมือนมึงอะ มึงเจ็บเพราะไอ้วานอกหักหรือว่าตุ้ย
มึงนี่เป็นเพื่อนที่ดีมากเลยอะกูนับถือพวกมึงเลยนะ
เงยหน้าขึ้นไปมองไอ้สองตัวฝั่งตรงข้ามที่พูดชมเชยผมด้วยสายตาปลาบปลื้ม ก่อนไอ้โขงมันจะยื่นแก้วเหล้าที่ชงเสร็จมาให้
แด่ความรักเพื่อน
ผมเองก็ยื่นมือไปรับแล้วก็ตอบกลับพวกมันไปด้วยความจริงใจกูเจ็บไข่ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยปลามึงจะเอาหน้ามาซุกเป้ากูทำไม <laughs> โคตรเหี้ย เออดิโคตรเหี้ยอย่างมึงว่าเลยไอ้ปลายนี่หรือว่าชีวิตกู ไอ้คนอกหักแม่งก็ไม่ยอมถอยออกไปง่ายๆใช้มือดันก็แล้วสะบัดขาก็แล้วมันก็ยังไม่หลุดออกไปจากขาของผมเลย เกาะขาอย่างเดียวไอ้วานคงจะไม่พอใจยังมีการเอาหน้ามาซุกเป้ากางเกงกูอีก
นี่มันหนังอีโรติกชัดๆ
อีโรติกหัวมึงสิไอ้ของเห็นแล้วอยากไปหาพี่เขื่อน อย่าเพิ่งมามีอารมณ์ตอนนี้ไอ้สัตว์เล็ก มาช่วยกูดึงไอ้ปลานรกนี่ออกไปก่อน ชี้หน้าไอ้สองตัวที่ลุกขึ้นยืนชะเง้อมองลงมาใต้โต๊ะ ภาพมุมสูงที่พวกมึงเห็นคงเป็นภาพที่คิดแล้วเสียวไส้น่าดูแล้วตัดมาความเป็นจริงในใจกูเนี่ยแม่งโคตรเจ็บไข่เลยไอ้เหี้ย กูใส่กางเกงขาเดียบเป้ารัดตึงพวกมึงเข้าใจไหม
ไอ้ปลาย มึงช่วยมันหน่อยดิ
ไม่อะไม่ว่างไอ้ห่าเอ้ย สะบัดออกมาเสียงดังด้วยความโมโหอย่างถึงที่สุดไอ้ปลายไอ้เพื่อนนอกคอกไม่คิดจะช่วยกูเลยสักนิด แม่งทำแค่เหลือบตามามองผมกับไอ้ปลาเน่าแล้วก็ก้มหน้าไปเล่นโทรศัพท์ของตัวเองต่อ ทิ้งไอ้คนรอความช่วยเหลืออย่างผมเนี่ยได้แต่มองตาละห้อย พวกมึงเล่นอะไรกันอยู่วะเงยหน้าขึ้นไปมองไอ้คนที่เพิ่งเดินเข้ามาใหม่ก็เจอกับไอ้วิวแล้วก็เจ้ากำนายเวรของมันน่ะเดินเข้ามาในประตูมาหยุดอยู่ข้างไอ้ปลาย มองมาที่ผมกับไอ้ปลาวานด้วยความตกใจ เฮ้ยพวกมึงทำบัตรเสียอะไรกันใต้โต๊ะวะไอ้วินมึงอย่าไปมองกูจาดลูกตา แล้วหันไปยกมือปิดตาผัวของตัวเอง ไอ้วิวช่วยกูด้วย ช่วยเหี้ยอะไร มึงให้ไอ้วานช่วยอยู่ไม่ใช่เหรอวะ ไอ้คนตอบกลับมาตอนนี้หน้าแดงแจ๋มองดูก็รู้เลยว่ามันต้องคิดลึกไปถึงไส้เดือนใต้ดินแล้วแน่ๆอย่านะอย่าให้กูลุกออกไปได้กูจะตบหัวมึงเรียงตัวเลยปะโถ มึงคิดหาอะไรวะมามันออกไปจากเป้ากูสักทีเนี่ยไอ้พวกเหี้ยไอ้นี่ก็ร้องอยู่ได้เลิกร้องได้แล้วกูรำคาญ ตบกระบาลแม่งไปหนึ่งทีด้วยความหมั่นไส้ ไม่ไหวกับความเป็นพวกมันสักตัวเนี่ย ไอ้บิวก็ไม่รู้จะหน้าแดงทำไมนักหนามึงควรยื่นมือมาช่วยกูก่อนจะเอาไปปิดตาผัวมึงไหม จะปล่อยให้กูนั่งท่าล่อแหลมแบบนี้อีกนานแค่ไหนวะส่วนไอ้ตัวที่มุดเป้ากูก็ไม่รู้จะแหกปากร้องสะอึกสะอื้นอะไรนักหนาเว้ยไม่ไหวตุ้ยพูดได้แค่นี้เลยว่าเจ็บไข่ กว่าสถานการณ์จะกลับมาสงบเรียบร้อยก็เล่นเอาเหนื่อยจนอยากจะล้มตัวลงนอนราบไปกับพื้น ไอ้ห่าวานก็กว่าจะปล่อยผมไปได้ ต้องใช้พวกมันถึง4 คนมาลากไม่รู้เอาแรงมาจากไหนเยอะแยะหรือมันเป็นปลิงไปแล้วจริงๆวะ เดี๋ยวกูจะเอาเกลือมาราดใส่มึง แล้วทำปลาวาฬแดดเดียวแดกแม่งเลยโมโหก็โมโหมาก พวกมึงมาได้ยังไงวะไอ้ปลายไลน์มาบอกเออดีแล้วไอ้เหี้ยน่ารำคาญสุด บอกออกไปด้วยความหน่ายใจยิ่งตอนนี้ยิ่งโคตรนายไอ้คนร้องไห้เป็นควายออกลูกอยู่ก่อนหน้าตอนเนี้ยนั่งซดเหล้าเป็นน้ำเปล่าไปแล้วอะ
พวกมึง ไม่หมดไหมกลับ กลับครับวาน กลับไม่ใช่กลับ กลับ กลับครับ กลับ กลับถูกแล้ว กลับสิครับ
โอ้ยไอเดือนมึงจำเป็นต้องมาสอนภาษาไทยมันตอนนี้ไหมเนี่ย สภาพนี้มันพูดได้ก็ดีแค่ไหนแล้ว ส่ายหัวให้กับความไอเดือนมหาลัยมันนั่งสอนในวานพูดมากี่คำแล้วก็นับไม่ได้ ไอคนเมาก็พยายามจะพูดแล้วเกินเมาแล้วนิ่งๆแบบคนปกติก็ไม่ใช่มึงสินะไอปลาเน่า แล้วนี่จะเอาไงต่อวะกลับห้องไปไม่ร้องไห้ตายห่าเลยเหรอ
ไม่หรอก ไม่หรอกไม่ร้องไอ้วินมันพูดว่ายังไงวะ ไม่ร้องครับไม่ร้อง เออนั่นแหละกูไม่ร้อง กูไม่ร้องหรอกเว้ย
ไม่ร้องก็เหี้ยแล้วล่ะน้ำตานองขนาดนั้นแหละไอ้บิวใช้นิ้วชี้ดันหัวไอ้คนอกหักแล้วปากเก่งด้วยความหมั่นไส้ปากบอกว่ามันไม่ร้องแต่หน้ามันมีน้ำตานองยิ่งกว่าคลองประปาสภาพเหมือนหมาโดนเก้าอี้หนีบขางเลยมึงพาไปนอนด้วยเดี๋ยววะไอ้ตุ้ย ไม่ได้วะวันนี้มีนัดกับสาวอะ
บอกมึงไม่ต้องเดี๋ยวกูนอนห้องกูเอง
มองหน้าไอ้คนเมาแล้วทำเก่งแค่นั่งมึงยังนั่งไม่ตรงเลยไหม นี่แล้วที่มึงพิงอยู่มันก็คือตัวกูนะไอ้ควายไม่ใช่พนักพิงเก้าอี้เหนื่อยหน่ายจนต้องถอนหายใจออกมาหนักๆก่อนจะผลักหัวมันแรงๆไปหนึ่งที งั้นมึงละของพาไปนอนด้วยดิ
มึงคิดอย่างไอ้ตุ้ยที่พูด ห้องกูคือรังหนูในร้านเราเลยนะมึงลืมแล้วเหรอ
กูก็ลืมไปเลยว่าห้องคอนโดมึงโดนพี่เขื่อนกับเมียมันยึดไปแล้ว เมียพี่มันก็ไม่ใช่ใครอื่นไอ้เฟล็กที่นั่งยิ้มอย่างภาคภูมิใจอยู่ข้างๆนั่นแหละ คราวนี้ก็เหลือแค่ไอ้ปลายที่ไม่ต้องพูดให้เสียเวลา เพราะไม่มีทางเป็นไปได้ อารมณ์ปกติของแม่งก็ยังไม่เคยให้พวกผมไปห้องมันเลย
ถ้าอย่างนั้นไปนอนห้องผมไหมครับยังไงก็ว่างอยู่ใช่ไหมครับวิว
ได้แหละแต่ถ้ามันอ้วกแตกมึงเช็ดนะ
ครับ
งั้นคืนนี้มึงไปนอนห้องไอ้วินไอ้ปลาตาย
วินมึงนอนกับกูนะ
สัตว์ไปไกลๆตีนกูเลย
โอ้ย
และจบบทสนทนาหัวเรื่องหาที่นอนให้กับไอ้คนอกหักด้วยมือหนักๆของไอ้พี่วิวคบลงบนหัวกะโหลกของไอ้ปลาวาฬที่สะเอะลุกขึ้นมาทำตาออดอ้อนใส่ไอ้วินผัวมันเรียบร้อย
พี่ตุ้ยจะกลับแล้วเหรอคะไม่อยู่ด้วยกันอีกสักพักเหรอ
เอาไว้คราวหลังนะ วันนี้พี่มีธุระ
ก็ได้ค่ะ
งั้นพี่ไปนะ หันไปบอกลาคู่นอนคนใหม่ เราเจอกันเมื่อคืนที่ร้านพี่เขื่อน ตอนผมเดินออกมาเข้าห้องน้ำแล้วก็เธอเองก็เช่นกัน ใบหน้าสวยเซ็กซี่เรียกความสนใจผมได้ดี ทั้งการพูดคุยที่สนุกสนานและรอยยิ้มที่เชิญชวนอย่างเปิดเผย ทำให้เราสองคนจบการสนทนาบนเตียงนอนในห้องของเธอ ตอนนี้เจ้าหล่อนก็ยังคงนอนเปลือยเปล่าอยู่บนเตียง ใบหน้าสวยประดับไปด้วยรอยยิ้มที่เชิญชวนหากว่าตอนนี้ผมไม่รีบแล้วก็คงจะอยู่ต่อกับเธออีกสักหน่อย แต่เพราะว่าไอ้บิลมันโทรมาเร่งกันแต่เช้าให้รีบไปห้องมันผมเลยต้องจำใจบอกลา ขับรถออกจากหอพักซึ่งอยู่ไม่ห่างจากร้านพี่เขื่อนเท่าไหร่นัก ตรงไปยันคอนโดไอ้คู่รักห้องติดกันไม่รู้เหมือนกันว่ามีเรื่องด่วนอะไรนักหนา แต่ถ้าจะให้เดาก็คงไม่พ้นเรื่องของไอ้ปลาวาฬแดดเดียวที่เมื่อคืนเมาเละ เมาจนหลับคาพื้นร้าน ลำบากพวกกูต้องแบกหามขอใช้คำว่าแบกหาม และขอให้คิดสภาพตามไปด้วย ไอ้ปลายประจำการหิ้วไหล่ซ้ายไอ้ของประจำการหิ้วไหล่ขวา ไอ้เฟล็กประจำการหิ้วขาซ้าย ไอ้วิวประจำการหิ้วขาขวาและกูผู้รับบทหนักกว่าค่าแรงยืนอยู่ตรงกลางใต้ตัวมันเลยเนี่ยมองแล้วเหมือนแบบไปบูชายัญเลยแม่ง นี่ถ้ามีกองเพลิงอยู่ตรงหน้าร้านนะกูจะจับมึงโยนลงไปเลยไอ้ปลาตาย ก๊อกก๊อก หยุดยืนอยู่ที่หน้าห้องของไอ้วิว ก่อนส่งมือไปเคาะประตูเพื่อให้คนข้างในรับรู้ว่าผมมาแล้ว และเพียงไม่นานประตูก็เปิดออก โดยเจ้าของห้องตัวเล็กที่หัวยุ่งเหมือนไม่เคยเจอหวีมาเลยทั้งชีวิต มาแล้วเหรอวะ แล้วนี่มึงตื่นหรือยังเนี่ย ไม่ตื่นแล้วจะเดินมาเปิดประตูให้มึงได้ไหมเนี่ยถามควายๆแต่เช้าเลย ไอสัตว์นี่เรียกด่าแล้วบอลลูนใช่ไหม ถามกลับไปอย่างขบขันไม่ได้จริงจังอะไรกับคำด่าของไอ้เตี้ยนักหรอกนะครับ ไอ้วิวมันก็เหมือน Angry Bird ตัวสีแดงพร้อมพุ่งชนตลอดเวลาส่วนไอ้วินเนี่ยก็เหมือนหมูเขียวละมั้งที่ชอบโดนพุ่งชน แล้วไงเรียกมาแต่เช้ามีอะไรไม่ทราบ ไปดูเพื่อนมึงโน้นน้ำตาท่วมห้องตายห่าแล้วมั้ง เพื่อนมึงเหมือนกันไหมอ่ะ เพื่อนกูเหมือนกันแต่มันเอาแต่ร้องว่าตุ้ยนุ้ยตุ้ยนุ้ยช่วยปลาวาฬด้วยเหี้ยมากเสียงเหมือนหมาหอนน่ะ ถึงกับอยากจะกลับบ้านในตอนนี้เลยคำตอบว่าเหี้ยแล้วเสียงประกอบที่ไอวิวมันพยายามล้อเลียนเสียงไออะไรวะเสียงไอวานอะตอนที่มันเรียกชื่อผมเนี่ยเหี้ยกว่า แล้วคิดถึงเสียงจริงดิมันจะเหี้ยขนาดไหนอะ แม่งก็เป็นแบบนี้ตลอดเมื่อไหร่จะเลิกเรียกชื่อเต็มตอนร้องไห้สักที ไอคนฟังผมพูดจบขมวดคิ้วเข้าหากันจนแน่นเหมือนกับว่าคำที่ผมพูดไปทำให้มันสงสัยอะไรสักอย่างแต่เชื่อดิว่าไม่หรอกก็แค่พูดไม่ตรงใจมันอะ มึงควรสนใจว่าจะทำยังไงให้มันหยุดร้องก่อนไหมไอสัตว์ห่วงเรื่องชื่อเล่นเฉย เห็นไหมล่ะผมบอกแล้ว มึงลองมาชื่อตุ้ยหนุ้ยไหมล่ะน่ารักจะตายห่าเลยเฮีย มึงไม่เข้าใจหรอกไอ้วิวมึงลองมองหน้าหล่อๆของกูด้วยว่ามันสมควรจะชื่อตุ้ยหนุ้ยไหม แม่นะแม่แค่เกิดมาหนัก4 โลกว่าจำเป็นต้องตั้งชื่อน่ารักแบบนี้ไหมล่ะ งอนแม่มากบอกเลย
อ้าวตุ้ยมาแล้วเหรอครับ พอดีเลย ว่ากำลังเรียกหาอยู่เลย
หันไปมองไอ้คนที่เพิ่งเปิดประตูห้องเข้ามา พยักหน้าเป็นการทักทายไปหนึ่งทีก่อนพูดออกไปด้วยเสียงเหนื่อยหน่าย ใช้คำที่ดูเหมือนว่าไอ้วานมันเป็นเจ้านายไอ้ห่ามันสำคัญขนาดที่กูต้องมาเฝ้าเลยอ่ะ น่ารำคาญที่หนึ่ง ไปเถอะไอ้เหี้ยเอ้ยตุ้ยนุ้ยอย่าลีลาเยอะ ไอ้เตี้ยเดี๋ยวมึงโดนเตี้ยพ่อมึงดิ ไอ้บิวทำหน้า Angry Bird ใส่ผมพร้อมกับยื่นหน้าขึ้นมาด่ากลับทันควัน แต่แล้วก็รีบหดตัวกลับเพียงเพราะว่า
วิวครับ
เสียงทุ้มกับรอยยิ้มละมุนของไอ้วินเรียกชื่อมัน วินมึงอะ <laughs> ฟิลเตอร์นี้กูควรเรียกว่าอะไร ยื่นหน้าเข้าไปหาอีกคนที่โดนผัวเรียกแล้วทำเสียงอ่อน อยากจะหัวเราะให้ฟันร่วงหมดปากแล้วหยิบขึ้นมาใส่ใหม่แต่ทำไม่ได้อะเลยแลบลิ้นใส่มันแทน ฟิลเตอร์หลงผัวแน่ๆเด็บเด็บเด็บผัว นี่ไงหลงผัว เอ้ย โอ้ย หงายเงิบลงมากองอยู่บนพื้นอย่างไม่รู้ตัว รวดเร็วจนลืมไปเลยว่าเคยยืนอยู่ เพียงแค่โดนตีนเบอร์38ของไอ้วิวถีบเข้าที่สะโพกจากนั้นก็มานั่งเล่นหมากเก็บอยู่บนพื้น ไอ้เตี้ยกูเจ็บนะมึง
วิวครับทำไมทำแบบนี้
ไม่ต้องมาทำหน้าดุเลยมันกวนตีนกูก่อน มึงเห็นไหมวินว่ากูกวนตีนอ่ะ หันไปส่งสายตาขอความช่วยเหลือจากไอเดือนมหาลัย แต่ก็ใช่ว่าจะเป็นผลเพราะมันพยักหน้างึกงักที่แปลว่ากูกวนตีนจริงๆไม่ใช่ว่ากูกวนตีนหรอกเชื่อกูดิมึงแค่หลงเมียไอวิน ไปหาเมียมึงได้แล้วไป
ไปครับตุ้ยเดี๋ยวผมช่วย
ส่งสายตาอาฆาตใส่ไอ้เตี้ยตีนหนักก่อนจะลุกขึ้นตามแรงดึงของไอ้วิน ไอ้นี่ก็ไม่คิดจะให้กูตอบโต้เมียมึงบ้างเลย รีบลากกูออกจากห้องเลยนะ ผมเดินออกมาจากห้องไอ้วิวแล้วก้าวเท้าสองก้าวเพื่อไปที่ห้องของไอ้วิน ซึ่งห้องของพวกมันสองคนอยู่ติดกัน แต่ทีแรกพวกมันไม่รู้เลยมารู้ก็ตอนที่ไอ้วินมันโดนกระทืบจนหน้าแหกนั่นแหละ เอาจริงเพิ่งเคยเจอ คนโดนกระทืบเพราะหล่อเกินไป กูหล่อขนาดนี้ทำไมไม่มีใครมาลากกูไปกระทืบบ้างวะ หรือคงเป็นเพราะว่าหล่อด้วยโหดด้วยและไม่มีคนมายุ่งนี่กูมันเสือตุ้ยชัดๆ
งั้นผมกลับห้องก่อนนะ วิวยังไม่ได้ทานข้าวเช้าเลย
เออไปเถอะเดี๋ยวโมโหก็แทะโซฟาหมด
ตุ้ยก็ว่าไป วิวไม่ใช่แมวนะครับ
กูหมายถึงหมาเถอะครับ
<laughs> เหรอครับ
เออมึงคิดว่ากูล้อเล่นหรือไงอ่ะยังจะมีหน้ามายิ้มหล่อใส่กูอีกบอกเลยว่ากูไม่รู้สึกอะไรกับมึงหรอกนะ ไปยิ้มไปเลยยิ้มใส่เมียมึงนู่น ยืนมองไอ้วินเดินออกจากห้องไปพร้อมกับปิดประตูให้ ก่อนจะตามเสียงหมาหอนที่ดังออกมาจากห้องนอนที่ประตูถูกแง้มเอาไว้ เสียงแห้งขนาดนี้คงร้องไห้มานานน่าดูอยู่แล้วมั้ง ไอ้ว่ามันอ่อนไหวง่ายจะตายไป ตอนเด็กก็โดนแม่มันดุเรื่องที่ทำตังหายมันก็เลยร้องไห้ลั่นบ้านผมเลยเนี่ย บ้านมันก็มีแต่ไม่ยอมไปร้องนะวิ่งหนีแม่มันเข้าบ้านกูเฉยเลยไม่พอวิ่งมาร้องในห้องกูอีกอวสานการดูการ์ตูนไปเลย ไอ้ปลาวาฬหยุดร้องได้แล้วมั้งมึง
ตุ้ย ตุ้ยนุย
แค่คนไม่ดีเขาทิ้งมึงไปจะไปคิดอะไรมากวะ
ตุ้ยนุ้ย ปาวาเสียใจ ตุ้ยนุ้ยตุ้ยนุ้ย
ไอ้คนร้องไห้โผล่เข้ากอดผมที่เดินไปหยุดอยู่ตรงหน้าของมัน หน้าตาที่ดูทุเรศอยู่แล้วตอนนี้บอกเลยว่าทุเรศมากกว่าเดิมมากๆเลยแหละ ทั้งหน้าซีดๆกับตาแดงปูดบวม ไหนจะคราบน้ำตาเกลือกกลัง ที่เห็นแล้วเหมือนผีมากกว่าคน เงียบได้แล้วปลาวาฬมึงจะร้องไห้จนน้ำท่วมโลกเลยไหม
กูเสียใจ
เออกูรู้แล้ว ลูบหลังให้คนสะอื้นไห้ไม่หยุด ผมรู้ว่าตอนนี้มันต้องการอะไรแต่ที่แน่ๆคือไม่ใช่การเรียกร้องให้น้องน้ำกลับมา เพราะคนใจอ่อนอย่างมันไม่เคยคิดอยากจะรั้งใครที่อยากจากไปเลยสักครั้ง แล้วแม่งก็มานอนร้องไห้เสียใจให้กูฟังตลอด เลิกมา5 คนแล้วไม่ใช่คนแรก เพียงแต่คนนี้หนักเกินไปหน่อยมันเลยยังช็อกอยู่
เขามีคนอื่นไปพร้อมกับกู
แล้วมึงจะไปคิดทำไมวะ
ตุยกูไม่ดีเหรอวะ
มาละคำเดิมๆที่กูจะต้องฟังจนกว่ามันจะทำใจได้ หรืออาจจะเป็นตอนที่มีคนใหม่เข้ามาจีบมันหรือมันไปเจอคนที่น่าสนใจเรื่องเนี้ยผมก็รู้ดีเหมือนกัน ทั้งๆที่กูไม่เคยอยากจะรู้เลย มึงมันดีเกินไปวาน เพราะเป็นคนดีและไม่เหมาะกับคนใจร้ายไง
ตุยนุ้ย
ไม่
มึงอ่ะกูยังไม่ได้พูดอะไรเลยอ่ะ
เพราะกูรู้อยู่แล้วว่ามึงจะพูดอะไรโตแล้วนะเว้ย ไม่ทำหลอกแบบนั้นน่ะ ดันไหลไอ้คนหน้าสยองออกห่างจากตัวมองมันด้วยความเหนื่อยใจตอนนี้ยอมรับว่าสงสารแต่ก็ไม่ใช่เด็กๆกันแล้วไหมวะ ที่จะต้องมาปลอบด้วยอะไรที่เคยทำให้ตอนเด็กๆ ถึงจะรู้ดีว่าถ้าทำแล้วมันจะหยุดร้องไห้แต่ก็ไม่อยากทำอยู่ดี
งั้นกูจะไม่หยุดหรอก
แต่มึงหยุดแล้วนะกูว่า
ไม่ ใครอยู่ด้วย
แล้วแม่งก็ปล่อยโหมาอีกครั้งทั้งที่เมื่อกี้มันก็หยุดร้องไห้ไปแล้วน่ายใจกับไอ้ปลาเน่าจริงๆมันงองแงยิ่งกว่านีโม่น้องสาวมันอีก เอาเป็นว่าทั้งบ้านเนี่ยไอ้ปลาวาฬจิตใจบอบบางที่สุด ทั้งที่ตอนเด็กโคตรจะกวนตีนเลยแกล้งผมสารพัดจะทำ มันนี่แหละเป็นเด็กนรกขนาดแท้ แล้วดูสภาพตอนนี้ดิ
ตุยนุ้ย ตุยนุ้ย
มึงเลิกเรียกชื่อนี้กูได้ไหม
ไม่ตุยนุ้ย
ถ้ากูทำให้แล้วมึงจะหยุดใช่ไหม
อืม
ถอนหายใจอย่างสุดจะนาย เพียงแค่คิดถึงสิ่งที่จะต้องทำหลังจากนี้ไม่รู้ว่าต้องทำแบบนี้ไปถึงเมื่อไหร่อ่ะร้องไห้ทีไรกูต้องเดือดร้อนทุกที โอ้โอ้เลิกงองแงนะครับน้องวาน ไอสัตว์เฮ้ยเป็นอาอ่อนชิบหายเลยแต่แม่งก็หยุดร้องไห้ได้จริงๆ
ปลาวาฬเลิกงอแงแล้วพี่ตุ้ย
ถ้ามึงร้องไห้อีกกูจะถีบมึง
เออ
ขู่ทั้งที่ยังกอดไว้ พร้อมโยกตัวไปมาเหมือนตอนเป็นเด็ก ผมผิดเองแหละที่ทำกับมันแบบเนี้ยตลอดเวลาที่มันร้องไห้ทำมาตั้งแต่เด็กที่มันตัวโตกว่าผมจนตอนนี้ตัวแม่งเท่ากูแล้ว มันก็ยังให้ผมมาปลอบด้วยวิธีเนี้ย
หนูวานเป็นอะไรลูกร้องไห้ทำไมจ๊ะ แม่ แม่ดุหนู หนูทำอะไรไม่ดีคะ วานทำตังหาย โอ้โอนะลูกไม่ร้องนะครับไปจ้าไปดูการ์ตูนกับตุ้ยนุ้ยบนห้องกัน ครับแม่ตาย ตุ้ยนุ้ยให้น้องปลาวาฬดูการ์ตูนด้วยลูกเดี๋ยวแม่เราไปทำกับข้าวก่อนนะ
หันไปมองแม่ที่พาไอเด็กข้างบ้านขึ้นมาส่งบนห้อง ใบหน้าของเพื่อนเล่นที่บ้านอยู่ติดกันมีน้ำตาไหลออกมาไม่หยุด ทั้งเสียงสะอื้นไห้ก็ดังหนวกหู ใจจริงก็ไม่อยากเรียกให้เข้ามาหรอก แต่ก็ไม่อยากโดนแม่ดุเหมือนกันเลยจำใจต้องเรียกให้เข้ามา ครับเข้ามาดิไอปลา ร้องไห้ทำไมวันนี้กูจะดูการ์ตูนคนเดินเข้ามาในห้องยังไม่ทันได้นั่งลงก็ร้องไห้เสียงดังกว่าเดิมรบกวนการดูการ์ตูนจนเริ่มหงุดหงิด
ยายแม่ดุวาน
แค่ดุมึงจะร้องไห้ทำไมเยอะแยะวะ
เสียใจ วานเสียใจ แง่
โอ้ยรำคาญมาก
ตุ้ยหนุ่ย ปลอบหน่อยสิ
เออมากูปลอบ เด็กชายชื่อเล่นตุ้ยนุ้ยลุกขึ้นยืนหันหน้าไปหาคนที่ขอให้เขาปลอบ เขย่งปลายเท้าขึ้นเล็กน้อยเพื่อให้ปากของเขาสูงพอที่จะจุ๊บหน้าผากของคนที่งอแง ทำเหมือนที่พี่แนนทำให้เวลาเขางอแงและโอบมือทั้งสองข้างไปรอบตัวของคนตรงหน้า พร้อมกับโยกตัวไปมาเบาๆโอ้เลิกงอแงนะน้องวาน
หวานเลิกงอแงแล้วพี่ตุ้ย
คนเลิกงอแงหัวเราะชอบใจน้ำตาหยุดไหลไปหมดแล้วเหลือเพียงเสียงหัวเราะใส ในตอนที่เขาโยกตัวไปมาแรงขึ้น และมันดีกว่าเสียงร้องจนน่ารำคาญกว่าเมื่อกี้นี้มาก
สำหรับตอนนี้ก็จบไปแล้วนะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ให้เสียงภาษาไทยโดย Chicken Voice Studio